สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ไทยนาโคกหนองจิกสิมาเฮ็ดขันหมากเบงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็7 ค่ำค่ะ มื้ออื่นวันพระเนาะค่ะเนาะวันพระน้อย8 ค่ำบ่ได้เฮ็ดมาโดนเลยได้ค่ะ ตั้งแต่ออกพรรษาเนาะค่ะเนาะบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วยายคำก็เตรียมใบตองแล้วล่ะค่ะ เนาะใบตองนี่ล่ะค่ะพานบ่ใหญ่ดอกค่ะเฮ็ดห้าแม่ละห้าลูก พานยายก็มีแล้วค่ะ ดอกดาวเรืองก็ซื้อเพิ่นมาไว้แล้วค่ะเนาะ20 บาทค่ะสองกำนี่กำละ10 บาทก็ได้หลายหลายค่ะยายก็เสียมาเสียบคันบักบิงก็บ่ได้ใส่เบิดดอกค่ะเนาะดอกลักดอกลักยายคำก็ไปเก็บเอาค่ะ <laughs> อยู่อันข้างทางเนาะค่ะ นี่ค่ะนะดอกลักหลายหลายค่ะ ไปเก็บเอาสิเอามาเสียบ ใบตองกับพร้อมค่ะ แต่มื้อนี้ก็คือสีแล้วค่ำอยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้4:30แล้วเนาะค่ะเนาะก็สิมาเริ่มเฮ็ดใบตองก็สีไว้แล้วค่ะเดี๋ยวก็สิมาเริ่มเฮ็ดกันเนาะค่ะเนาะอันพานตรงกลางหันเฮ็ดไว้แล้วบ่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะฟ้าว <laughs> มันสิมืดก่อน ดอกไม้เฮากับคุณนะคะเนาะบ่ได้ใส่เบิดดอกค่ะ เอาใส่อันแซมประดับไปหั่นนะคะเนาะมีดอกอ่อน ดอกอ่อน ดอกแก่ในความคิดว่าสิไล่ดอกนะคะยอดยอดเพิ่นก็เอาอันดอกอ่อนๆดอกน้อยๆเนาะค่ะเนาะใส่หั่นจักสิได้ซ้ำใดดอกค่ะ นี่นะได้สี่แล้วเนาะก็ยังบ่น้อยอยู่คือเก่าเดี๋ยวสิโอบให้คุณผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่าทางเฮาหันเฮ็ดไหว้พระค่ะเฮ็ดไปวัดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไปวัดบ่ได้เฮ็ดประกวดประชันแข่งขันสวยงามอีหยังดอกเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมคะเอาจังสะเลเนาะโดนๆจังมาเฮ็ดมันต้องจังซี่หลงเนาะค่ะโดนๆจังเฮ็ด <coughs> โดนหลายจังเฮ็ดมันก็ลืมได้ แม่นบ่ แต่เก่าหันอัน เอาอันแต่เก่ายายคำเฮ็ดอันนี้ค่ะเนาะ เฮ็ดอัน ยาวๆ เดี๋ยวสิเฮ็ดยาวๆเอาดอกน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ดอกน้อยๆใส่ยอด มันเคยเฮ็ดอันมันสิเป็นยาวๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ ยาวๆอีหยังของเจ้าหรือยายที่ไผสิฮู้จักนำเจ้าเนาะ นี่ค่ะ สร้างลืม นี่เนาะ สร้างลืมนี่ เออ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้สั่นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ดีสั้นโอ้ยยายก็ได้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ลืมค่ะ หน้านี้หันบ่ค่อยได้เฮ็ดขันบักเบ่งค่ะยายคำค่ะเนาะ หน้าแล้งค่ะนะ มันอึดดอกไม้ค่ะ บ่คือหน้าฝน เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดแต่ว่านี่หัน เป็นเดือนมาฆบูชาเนาะค่ะคุณผู้ชมคะ เดือนมาฆบูชา พระ วันที่เท่าใดล่ะฮะ พระต่อไปหันก็สิเป็นวันมาฆบูชาเลยได้ค่ะ ออกมาเดือน 4เนาะค่ะเนาะ ปีนี้8 2หนค่ะ มันก็เลยมาวันมาฆบูชามันก็เลยย้ายมาอยู่เดือน 4ค่ะธรรมดาสิเดือน 3เนาะค่ะเนาะ 4 5นี่นะคะย้ายมาสิเฮ็ด1 2 3 4 5พอดี6กับเมตรกับตัวนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮ็ดต่ำลงมาจักหน่อย นี่เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมอยู่ทางใดกะ ถ้าแม่นเบิ่งกันแนะนำมาในเด้อค่ะเฮ็ดแบบใดทางบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะมีความคิดเห็นประการใดก็เว้าสู่กันฟังค่ะ เนาะเว้าสู่กันฟังแนะนำยายครับมาแน่ว่าโอ้ยจังสั้นจังซี่เด้อยายเด้อนะคะเนาะ เสียงอาจสิบ่ดังค่ะเพราะว่าเฮาบ่มีไมค์ เฮาบ่มีไมค์บ่มีอีหยังคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปตามภาษาผู้เฒ่าเฮานี่แหละค่ะจะค่อยมา เบิ่งกันต่อไปเนาะค่ะเนาะเฮ็ดออกมาได้เมนึงแล้วค่ะพานหนึ่งยายกับสิเมียนนี่นะคะ เนาะอันนี้5 อันก็มีกลวยตรงกลางกลวยตรงกลางยายเฮ็ดคุณผู้ชมคะ แล้วเลยได้ค่ะเนาะ เป็นเวลา1 ทุ่ม <laughs> เป็นเวลา1 ทุ่มค่ะ ประดับดอกไม้น้ำกันค่ะคุณผู้ชม ที่แรกว่าเสียว สีนี้ใส่ ยายคำอันมักสีนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีหน่อยบ่พอค่ะ ก็เลยเอาสีเหลืองอ่อนใส่ สีเหลืองอ่อนใส่เนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ บ่ค่อยอันสีสดปานใดเนาะค่ะเนาะบ่แม่นบ่สดสีบ่เด่นค่ะอันนี้เฮาเป็นดอกรักสดนะคะสีเพิ่นก็เลยบ่ตัดกันปานใดเนาะออกจากเขียวๆไปน้ำใบตอง แต่ยายคำมันมากเฮ็ดคันบางเบงหันคือเฮ็ดดอกไม้สดเบิดเลยค่ะ นี่เลยค่ะเนาะแล้วมาแล้วค่ะ ดอกสีแดงอยู่ตรงกลาง สวยงามบัวงามประการใดคุณผู้ชมติชมมาในเด้อค่ะ ติชมยายคำเนี่ยค่ะว่าโอ้ยายเอ้ยเฮ็ดขันบางเบงคือบ่งามเท่อย่างก็เว้าให้ฟังเนี่ยค่ะ เนาะสีใบตองเฮาใบตองนี้บ่แม่นใบตองเหลืองเด้ค่ะ เพิ่นตากแดดถึกแดดนะจะเป็นสีเหลืองๆก้านเดียวกันค่ะข้างหนึงจะเป็นเขียวข้างหนึงสีเหลือง <laughs> เบิ่งกลางคืนก็บ่อยากชัดปานใดเนาะค่ะเนาะ มันมืด <laughs> ก็เรียบร้อยไปด้วยดีมื้ออื่นไปถวาย ขันบางเบงมาลาดวงดอกไม้อยู่วัดน้ำกันเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามในช่องไทยนาโคกหนองจิกค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ยายคำในเด้อเพราะให้มีกำลังใจในผู้เฒ่า <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ